สวัสดีครับท่านผู้ชมที่รักทุกท่าน อีกครั้งหนึ่งนะครับสำหรับรายการเพื่อนคู่คิดจากธนาคารกรุงเทพจำกัด ที่จะเสนอเรื่องราวซึ่งเป็นประโยชน์สำหรับท่านผู้ชมอีกเช่นเคยครับ วันนี้จะเสนอเรื่องราวของใบชาที่นอกเหนือจากการชงดื่มครับ จะได้ประโยชน์ยังไงจากใบชานั้น ลองติดตามชมกันดีกว่าครับ
ประโยชน์ของชานะคะ นอกจากเราจะใช้ชงเป็นเครื่องดื่มแล้ว เราก็ยังสามารถนำมาใช้ประโยชน์อื่นๆได้อีกตั้งหลายอย่างทีเดียวแหละค่ะ สำหรับผู้ที่มีความปรารถนาที่จะให้เรือนผมนุ่มสลวยเป็นเงางามนะคะ น้ำชาช่วยคุณได้ค่ะ หลังจากที่สระผมและล้างชำระแชมพูออกแล้ว ก็ให้เอาน้ำชาล้างผมอีกครั้งหนึ่งนะคะ เป็นน้ำสุดท้าย น้ำชาก็จะช่วยขจัดคราบแชมพูให้หมดไป ถ้าทำบ่อยๆ ก็จะทำให้ผมเนี่ยเป็นเงางามมีประกายขึ้นได้ค่ะ และเมื่อเราใช้สายตามากๆอย่างนี้นะคะ ก็จะทำให้ตาของคุณเกิดความเครียด เจ็บปวดที่ดวงตาขึ้นมาได้ ให้หยดน้ำเย็นนะคะ ลงบนถุงชา เสร็จแล้วก็นำเอามาวางบนเปลือกตาทั้งสองข้าง ชาก็จะช่วยผ่อนคลายกล้ามเนื้อที่ตึงเครียดบริเวณตานะคะ ให้รู้สึกสบายขึ้นค่ะ ประโยชน์ของน้ำชาอีกอย่างหนึ่งที่รู้จักกันมานานแล้วนะคะ ก็คือว่าเมื่อเกิดอาการท้องเสีย เราจะดื่มน้ำชาแก่ๆอุ่นๆนะคะ ดื่มบ่อยๆก็จะทำให้อาการทุเลาแล้วก็หายไปในที่สุดค่ะ
ถึงแม้ว่ามันจะเป็นเรื่องเล็กๆน้อยๆจากใบชาก็ตามนะครับ แต่ประโยชน์อันนี้นะครับอย่ามองข้ามไปทีเดียว คุณสามารถนำมาใช้ได้ยามฉุกเฉิน และพบกับรายการเพื่อนคู่คิดของธนาคารกรุงเทพได้ใหม่พรุ่งนี้นะครับ สวัสดีครับ